ระอุมากหนุ่มกรรชัยเดือดกลางโซเชียลลั่นบอสมึง x กูยังไม่กลัวเลย หนุ่มกรรชัยลั่นกลางโซเชียลบอสมึงกูยังไม่กลัวหลังเจอขู่พูดมั่วระวังโดนฟ้องกลับ ต้องบอกว่าเป็นประเด็นร้อนแรงสังคมออนไลน์และสังคมออฟไลน์เป็นอย่างมากหลังจากที่พิธีกรคนดังหนุ่มกรรชัยได้ออกมาแชร์ปมธุรกิจขายตรงที่มีดาราคนดังเป็นพ่อขายแม่ขายผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ทางช่อง3ผมเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วผมมีโอกาสคุยกับผู้เสียหายแล้วมีบางคนถึงขั้นฆ่าตัวตายนะครับที่มีการไปซื้อของจ่ายเงินไปแล้ว แล้วบอกขายได้แน่นอนสุดท้ายขายไม่ได้ต้องไปเร่ขายเองกินเองบางคนโอ้โหผมได้ยินมาว่าเป็นรปภ.เอาเงินไปซื้อเก็บไว้200,000ปรากฏว่าขายไม่ได้ฆ่าตัวตายมีนะแต่ข่าวมันเงียบเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับตอนนี้ผมบอกเลยที่พวกคุณส่งกันเข้ามาผมเห็นตลอดเราคงรู้กันนะครับว่าคือที่ไหนเห็นอยู่ตลอดไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่มีผู้เสียหายมาคุยกับผมหลายคนและผมว่าอันนี้ใหญ่ผมบอกเลยต้องบอกว่าการออกมาเป็นกระบอกเสียงครั้งนี้ทำสะเทือนกันทั้งวงการจริงๆเพราะดาราบางท่านได้ออกมาพูดแล้วและการพูดครั้งนี้หนุ่มกรรชัยถึงกับถูกขู่กลางรายการขณะอ่านข่าวเลยทีเดียวล่าสุดหนุ่มกรรชัยถูกขู่ผ่านโซเชียลมีเดียโดยเจ้าตัวได้แคปชั่นของการถูกข่มขู่ระวังโดนฟ้องมาแปะไว้บนโพสต์พร้อมกับลั่นแคปชั่นสุดเดือดว่าจัดมาครับบอสมึงกูยังไม่กลัวเลยเรียกว่าเป็นโพสต์ที่มีคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียว